ผู้ใจหลังเก่าไข่ตัว <laughs> โอ๊ตこんにちは RyotaMoisture นะครับ มาชา คนญี่ปุ่นกับมีมไทย EP 8นะครับทุกคนรู้ไหมครับการหัวเราะทำให้สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ
ภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน นะครับทุกคนกินวิตามินซีก็ดีเนาะพักผ่อนเยอะๆก็ดีนอนเยอะก็ดีแต่หัวเราะก็ดีนะครับซึ่งวันนี้ทุกๆคนหัวเราะด้วยครับผมนะครับจะได้ป้องกันตัวเองด้วยนะครับวันนี้ก็RyotaMoisture มีมไทยเข้าใจได้หรือเปล่านะครับถ้าไม่เข้าใจก็อย่าด่าผมนะครับตึ๊ดสองซับ ความพยายามมาพร้อมกับความสำเร็จ3 เดือนเต็มๆที่นายจอห์นฝึก retouch ภาพอ๋อ เขาไม่ได้ออกกำลังกายเนาะเขาพยายาม retouch เท่านั้นใจ Photoshop เก่งมากนะครับไม่ใช่ว่าโฆษณาออกกำลังกายเนาะ ปู่ครับทำไมถึงขับรถเร็วจังย่ารออยู่แต่คุณย่าตายแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยผู้รู้ อ๋อเข้าใจแล้วผู้รู้แสดงว่าเขากำลังจะตายใช่ไหมตั้งใจอุบัติเหตุแล้วก็จะไปหาย่าใช่ไหมครับโอ้ น่ากลัว <laughs> さよなら ปูวันนี้พาไปไหนครับ จะไปที่สนุกสนุกนะโอ้ แล้ว ทำไมขับรถเร็วมากขนาดนี้นะครับย่ารออยู่แล้วเอ้าย่าเสียชีวิตแล้วนะครับ ปู่รู้อยู่แล้วนะ ผมกำลังลดความอ้วนปกติกินพิซซ่า6ชิ้นตอนนี้ผมกินพิซซ่าแค่3ชิ้นอ๋อโอ้ยเหมือนกัน บ้าเนี่ย เหมือนกันนะครับแค่การตัดไม่เหมือนกันอย่างเดียวนะยังไงก็สายเดียวกันนะก็ฉลาดนะครับฉลาดวิธีความลดน้ำหนักทุกคนลองใช้ดูนะครับอ๋อ ถ้าแมวยอมรับตาเวลาอยู่ใกล้เราแปลว่าไว้ใจเราแล้วอ๋อแมวของผมไม่ไว้ใจ เขาสงสัยมาก ไม่ตัวนี้ไม่ไว้ใจ เขาคิดว่าคนนี้ใครวะคนนี้เรียกว่าเจ้าของได้หรือเปล่าตาแข็งเชียว ถ้าเลี้ยงแมวแล้วก็แมวที่กำลังเลี้ยงถ้าแบบนี้รู้สึกเสียใจเนาะน้อยใจเนาะตั้งใจเลี้ยงอยู่พยายามให้อาหารพยายามดูแลดีๆแต่แมวยังไม่ไว้ใจก็ โคตรเสียใจคนที่มีเลี้ยงแมวลองเช็คดูนะครับ
ก็โดนหลายครั้ง
RIP นะครับ <laughs> พวกเขาไม่ไว้ใจแล้วนะ เมื่อผมเริ่มจับโทรศัพท์แฟนผม <laughs> สไปเดอร์แมน น่ากลัว ผู้ชายหลังเก่า ไข่ตัว เข้าใจแต่ผมคิดว่านะน่าจะไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวนะผู้หญิงก็เหมือนกันใช่ไหมผมรู้แล้วไม่ใช่แค่ใครอย่างเดียวนะมันเวลาคุยกับเพื่อนแล้วก็มันอ๋อเหรออ๋อ <laughs> แอบดม ผู้ชายที่ฉันชอบ versus ผู้ชายที่ชอบฉัน <laughs>
คำตอบ
ใครบอกกูชอบมึง <laughs> เดี๋ยวเขาทำไมเขียนภาษาไทยได้นะมีคอมเมนต์เยอะนะ156 <laughs> จะไม่ยอมแต่งงานกับผู้ชายคนไหนจนกว่าเขาจะมาขอแบบท่าสุดท้าย <laughs> ท่าสุดท้ายดีกว่าหรอ ขอแต่งงานหน่อยครับ ไม่ ขอแต่งงานหน่อยครับ ไม่ ขอแต่งงานหน่อยครับ ไม่ ครับ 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 เมื่อหมื่นเงินเดือน 15,000 แต่ค่าเทอมลูก 20,000 แถมยังได้ยินมันบอกว่า1บาท55ค่าเสียเยอะเงินเดือนก็ไม่พอมันพยายามหาเงินเพื่อลูกลูกบอกว่า1บาท55ตายน่าสงสาร
สีหน้าเขา เจ็บปวดมาก
สีหน้าเขา น่าสงสารจริงๆอ่ะเข้าใจไหมก็ทุกนักเรียนครอบครัวให้เต็มตีลูกใช้เงินเยอะมากๆเพื่อลูกซึ่งทุกๆนักเรียนต้องทำใจเรียนนะครับสาธุ เมื่อคุณหิวแล้วบ่นกับแม่ว่าที่บ้านไม่มีอะไรกินเลยแม่ <laughs> แม่อายุหมดหรือเปล่านะครับแม่ขอเช็คดีๆหน่อยนะครับแม่อันนี้เสียปีที่แล้วนะครับ ผมเคยกินน้ำผลไม้ที่บ้านย่ากระป๋องนะกระป๋องก็ดื่มรู้สึกแข็งแปลกนิดนึงอายุหมด5 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้ว มันรีบอ้วกแล้วก็กำลังจะบอกย่าอันนี้อายุเสีย5 ปีที่แล้วนะแต่ตอนนั้นย่าก็กำลังดื่มอยู่
นายเคยเจอแยมอะหมดอายุ8 ปีที่แล้ว
8 ปีที่แม่หิวแต่บ้านนี้ไม่มีอะไรกองกินเลยอะไรเนี่ยมีสิ แฮมเบอร์เกอร์ รู้ยังว่าการหาคู่มันไม่ง่ายเลยเจอไม่ได้แน่ เหมือนกันหมดเลย
ถ้าใครที่รีบไปทำธุระต่อต้องเผื่อเวลาสักครึ่งชั่วโมง
คือชั่วโมงเนาะ
ในการ <laughs> หารองเท้า
เพื่อเวลาหารองเท้า ผมต้องเลือกมหาลัยเรียนต่อผมต้องเลือกคลิป YouTube ไว้ดูระหว่างกินข้าว เวลาจะไปห้องน้ำก็ตั้งใจเรียกใช่ไหมน่าจะสำหรับผู้ชายนะเวลาช่วยตัวเองตั้งใจหามากกว่านี้แน่นะครับ <laughs> หาคลิปประมาณ1 ชั่วโมงใช้เวลาประมาณ5 นาที ตัดดีไหมครับ ผมในวันก่อนที่จะไปหาหมอฟัน ไม่ทัน ช้าแล้วมันต้องแปรงฟันดีๆทุกๆวัน
แต่นายทำแบบนี้
<laughs> แปรงดีๆวันเดียวก็จะหายไม่นะไม่ใช่เป็นแบบนี้ต้องแปรงฟันดีๆทุกวันนะครับทุกคน โอเคประมาณนี้นะครับทุกคนก็จะเข้าใจนะก็ใช่ไหมก็เข้าใจเนาะ เก่งมากเก่งขึ้นเก่งขึ้นภาษาไทยเก่งขึ้นมากเลยนะครับเรียวตะสุดยอดตบมือนะครับตบมือหน่อยนะครับ งั้นทุกคนเจอกันคลิปหน้าหรือเจอกันที่ Japan Expo นะครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณครับทุกคนありがとうございます。